สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชาวเรื่องดานะครับ ซ่อมเนี่ยเป่าลมร้อนเขาเนี่ย นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันร้อนไม่มาก นี่หลอดโหลดกินไฟอย่างนี้นะ เปิด3หลอดนี่นะ ครับ มันก็อุ่นๆออกมาอยู่นะครับ แต่ว่าการร้อนจริงๆแล้วเนี่ยมันร้อนถึงขั้นตัวนี้ร้อนจน ละลายเลยนะครับ จนพลาสติกละลาย แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ ถ้าปัจจุบันนี้มันไม่ได้ มอเตอร์หมุนนะ มอเตอร์พัดลมเนี่ยมันหมุน มันมีลมออกมาฮะ ความร้อนก็ออกมาอยู่นะ แต่มันน่าจะร้อนกว่านี้นะครับ แล้วเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คงจะต้องแกะออกมานะครับ ต้องมีหลอดโหลดแบบนี้ด้วย เช็คไฟ ดูไฟนะ นี่หลอด100 วัตต์นะครับ3หลอดนะครับ มันกินไฟอย่างนี้นะครับ นี่3หลอดนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูนะครับ หมุนน็อตออกมาไม่ได้ด้วยนะครับ น็อตเป็นสนิมนะ โดนน้ำโดนอะไรกัดหัวน็อตเป็นสนิมหมดเลย ตัวนี้เสียหายหนักนะ หมุนออกไม่ได้ โอ้นะครับนะ นี่ก็คือปัญหาหนึ่งนะครับ ในการทำงาน หมุนไม่ได้ เปิดออกมา ตัวนี้มีความร้อนอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าความร้อนขึ้นช้านะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปิดดูไส้เขาหน่อยนะ นี่ก็คือสวิตช์นะครับ มีปิด มีเปิด1เปิด2และเปิด3มี3เกียร์เลยนะ ทีนี้นะครับก็วัดดูไส้นะ ไส้เขาก็มีสีฟ้า แดงดำ นะครับ เส้นไหนจะมีปัญหาล่ะ สีฟ้า N นะครับ สาย L ก็มี 2L ไส้1ไส้ที่2ก็เนี่ย แล้วก็ที่มันมี3เกียร์ได้เพราะมันก็มีไดโอดด้วย นะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการวัดดูนะครับ ระหว่างสีฟ้ามาสีดำและสีแดงนี้ เส้นไหนจะขาดนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ฟ้ากับดำนะครับ ฟ้ากับสีดำเนี่ยขาดอยู่นะเพื่อน นะครับ เห็นไหม ไส้ที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับ สายสีดำมันขาดอยู่นะ สีฟ้ากับสีดำนะครับ ที่วัดอยู่เดี๋ยวนี้นะ ฟ้ากับดำนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ จะพอที่จะเอามาต่อกันได้ไหมนะ ไส้ความร้อนเขาเนี่ยนะครับ ถ้ามันขาดนิดนึงแล้วก็ ต่อกันได้อยู่นะ เดี๋ยวดูหน่อยนะครับ หมุนน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วตัวนี้หลุดออกมาเลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้สิ่งที่จะทำก็อยู่ข้างในนี้ ก็มีที่หมุนน็อตอยู่เนี่ย3น็อตนะครับเดี๋ยวหมุนน็อตต่อไปนะครับ ก็น่าจะดึงไส้ออกมาได้เลยนะ ลากไส้ออกมาได้เลยฮะ หมุนน็อตออกมานะครับเห็นเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะทีนี้นะน่าจะดึงออกมาได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะ ดึงออกมา เนี่ยครับดึงออกมาได้แล้วนะครับนะ ค่อยๆดึงออกมานะครับเดี๋ยวมันจะผิดคิว ตัวนี้เรามาระวังอย่าให้มันเสียหายนะครับตัวนี้คือเป็นฉนวนนะครับ แบบนี้นะ ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับทีนี้ในการดึงออกมาระมัดระวังด้วยตัวนี้เขาเป็นฉนวน แล้วเขาก็กรอบได้ง่ายแล้วก็เสียหายได้ง่ายด้วยต้องระมัดระวังในการดึงออกมาครับ ค่อยๆดึงออกมา ค่อยดึงออกมานะ ดึงออกมาแล้ว ต้องระมัดระวังนะครับหากเกิดความเสียหายหรือเกิดการรั่ว ไส้เขาจะมาสัมผัสกับเจ้าเหล็กนี่แล้วไฟจะรั่วนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาได้อีกนะครับระมัดระวังตัวนี้เขาเสียหายง่ายอยู่นะครับตัวนี้เขาจะแบบ ไม่เหนียวนะครับมันดึงออกมาแล้วมันจะแตก เสียหายได้ค่อยๆดึงออกมานะจับนี่กับนี่ดึงออกมานะครับ ได้แบบนี้นะครับ นี่คือไส้นะครับ แล้วทีนี้ก็ตามดูนะขาดหรือเปล่า สีดำนะครับสีดำ คืออย่างนี้ด้วย นะในกรณีที่สีดำวัดไม่เห็นค่าความต้านทานนะครับ เพื่อนจะสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ จะมองมุมไหนล่ะถึงจะเห็นตรงนี้ด้วยนะครับ หน้าทองขาวคันนี้นะ เขาเป็นสวิตช์เป็นเทอร์โมนะตรงนี้นะ นะ ถ้าความร้อนเกินเขาจะดีดออกนะ ถ้าอุณหภูมิลดต่ำลง เขาจะต่ออีกทีนึง นะครับ ตัวนี้นะก็อยู่ตรงสีดำเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้สีดำวัดไม่เห็นนะครับวัดค่าความต้านทานไม่เจอไม่เห็นไม่มี ก็วัดสีฟ้ากับสีดำเนี่ยครับมันไม่เห็น แล้วทีนี้สีดำเขามีตัวสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะครับ ทีนี้นะฮะก็มาดูว่าลวดขาดไหมนะครับ ก็สังเกตว่าเห็นมี ลวดขาดด้วยนะครับ ขาดตรงนี้แหละนะครับน่าจะใช่แล้วล่ะนะครับ ตรงนี้นะผมเห็นปลายลวดนะครับเนี่ย ปลายลวดนะครับ มาดูชัดๆกันหน่อยนะครับปลายลวดมันขาดนะครับตรงเนี้ย นะครับเห็นไหม มันขาดแล้วนะ แต่ขาดก็รู้สึกว่ามันจะสังเกตยากหน่อยแต่ว่าด้วยสายตานี่มันจะมองมุมนี้มันก็จะเห็นเลยนะ เห็นเลยนะ คือตรงนี้นะครับ นี่ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องต่อตัวนี้ให้จงได้นะครับ เขาใช้วิธีการย้ำนะครับตรงนี้ ลวดตรงนี้นะครับมันก็จะมาโผล่นี้เนาะ ตรงนี้นะครับ มันขาดอยู่นะครับ ก็มีแบบนี้ด้วยนะครับ การขาดนะครับแล้วแต่จะขาดตรงใดตรงไหนก็เป็นไปได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขาดในระหว่างลวดเนี่ยครับ ก็ขาดได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ดีหน่อยฮะที่ขาดอยู่แถวเนี้ย ถ้าขาดลวดตรงนี้ผมจะต่อลำบาก แต่ถ้าขาดตรงนี้มันพอเป็นไปได้อยู่ครับ แต่ว่าการที่เราจะทำการเชื่อมตรงนี้ นะครับ จะใช้วิธีการหมุนน็อตนะครับตรงนี้ หากจะเป็นการบัดกรีก็กลัวเขาไม่แน่นนะครับ ก็จะทำการหมุนน็อตนะครับ ใช้น็อตร้อยเอานะครับ
ช่างวิทย์ ช่างวิทย์
รูเล็กนะเพื่อน เวลาจะร้อยน็อตนี่จะต้องเป็นน็อตที่เล็กนะเนี่ยเห็นไหมครับรูขนาดเดียวกันเนี่ยครับ หากจะดำเนินการบัดกรีเข้าไปแน่นอนบัดกรีได้ครับแต่ว่าใช้งานไปแล้วมันร้อนมันก็จะละลาย ตะกั่ว นะครับตะกั่วก็จะละลายก็จะหลุดนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการร้อยน็อตนะครับ โอ้ข้อต่อใช้น็อตหมุนเอานะใช้แหวนด้วย เอ๊ะแต่ว่าน็อตทำไมเข้าสนิมจังเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ได้คือเก่า มันสำคัญอยู่ที่แหวนมันนะ เห็นไหมเห็นไหม สำคัญที่แหวนนะแหวนสะอาดดีมากเลย แต่ว่าน็อตเข้าสนิม <laughs> โอ้มันต้องสุดยอดแน่ๆเลยเพื่อน หมุนน็อตซะแน่นเลยเนี่ย สองฝั่งนะครับมีแหวนรองด้วยนะครับนะ เดี๋ยวลองดูครับ ไม่มีอะไรแล้วครับเห็นจุดขาดก็ต่อแล้วนะครับทีนี้ก็หมุนน็อตเข้าไปก็ลองเครื่องก็แค่นั้นนะ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับ ประกอบเข้านะครับ พัดลม พอเปิดความร้อนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลย พัดลมมันก็ไม่หมุน ก็เนื่องจากว่ามันกินกระแสแรงนะครับ ทีนี้ก็ดำเนินการเสียบปลั๊กตรงได้เลยนะครับนะ ลองเครื่องนะครับ ลูกค้าไปเป่าฉลากขวดลักษณะเนี้ย แต่นี้มันไม่ใช่นะ มันเป็นถุงพลาสติก เลยเงาๆเลย โอ้ มันก็ร้อนเร็วเหมือนกันนะ โอ้ ร้อนเร็วมาก นะครับ ก็ถือว่าความร้อนใช้งานได้ จบคลิปวิดีโอนะครับ จะเป็นเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ